เชื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จนปัจจุบันเป็นระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปีเศษอยู่ในสายงานของสินเชื่อมาตลอด ผมไม่เคยเห็นคนที่เข้าใจคนทำงานสินเชื่ออย่างท่านกรรมการผู้การใหญ่ท่านวรภัค ธัญญาวงศ์ ท่านอยู่เคียงข้างคนที่อยู่ทำงานด้านตลาดหรือด้าน front ท่านเข้าใจ ท่านเข้าใจลูกค้า ท่านเข้าใจ record ลูกค้าที่ใช้ที่ผ่านมาเป็นอย่างดี วันนี้ ผมประทับใจในตัวท่านเป็นอย่างสูง ท่านดูลูกค้า ท่านอ่านข่าว ท่านไม่มาจุกจิกจู้จี้กับลูกค้าที่มี record ใช้แบงก์มาตั้งแต่ธนาคารเกษตร ใช้แบงก์มา สามสิบสี่สิบ ปี ท่านให้ความสำคัญในการที่เป็นลูกค้าของธนาคารมาด้วยดีตลอด ผมเชื่อมั่นฮะว่าวันนี้ ผมได้รับคนสานต่อจากผม ซึ่งมีคุณสมบัติเพียบพร้อม ซึ่งท่านรองประชัยสามารถการันตีในคุณสมบัติของท่านผู้ช่วยอาวุโสอุดมศักดิ์โรจนวิบูลย์ชัยได้ครับ ท่านอุดมศักดิ์ ครับ ผู้ช่วยอุดมศักดิ์ จริงแล้วเป็นเพื่อนรักของผมเติบโตมาด้วยกันอยู่อำเภออินบุรีด้วยกัน เพราะงั้นบ้านที่เห็นเนี่ยก็คือบ้านผมเป็นตึกเป็นห้องแถวสองช่อสองชั้น ซึ่งก็ห่างจากบ้านผู้ช่วยอุดมศักดิ์เนี่ยไม่เกินห้าสิบเมตรยี่สิบเมตรเนี่ยมั้งห่างกันไม่กี่ห้องแถว เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วัยเด็ก จนสุดท้ายเนี่ยผู้ช่วยอุดมศักดิ์เขาย้ายไปอยู่ชัยนาท ผมภูมิใจและดีใจที่วันนี้ งานต่างๆได้ถูกส่งต่อมอบให้ท่านผู้ช่วยอุดมศักดิ์ซึ่งจะต้องสานงานต่อ แล้วผมเชื่อมั่นนะฮะผมเชื่อมั่นว่าผู้ช่วยอุดมศักดิ์ยินดีรับปากกับท่านวรภัค ธัญญาวงศ์ว่า งาน transformation ของ บี ซี จะไม่ก่อให้เกิดปัญหากับธนาคารกรุงไทยแต่อย่างใด นะครับ ผมขอบพระคุณ ทุกท่าน ขอบพระคุณผู้บริหารของสายงาน บี ซี ที่ให้การสนับสนุน งานของธนาคารมาตลอด ผมเชื่อมั่นว่าพวกเราจะเป็นกำลังสำคัญของของธนาคาร และเป็นกำลังสำคัญให้กับท่านกรรมการผู้การใหญ่ ในการผลักดันให้ธนาคารของเราเป็นธนาคารชั้นนำ แล้วเหนือกว่าคู่แข่งขันภายในปีสองปีนี้ให้ได้ ผมขอให้พวกเราปรบมือให้ท่านกรรมการผู้การใหญ่ และเป็นกำลังใจให้ท่านเสมอครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอร้องเพลงให้พวกเราสักเพลงหนึ่งนะครับ เพราะว่าทำเซอร์ไพรส์ผมผมก็ขอเซอร์ไพรส์บ้าง โอ้ ลา เสียงเพลงวนอาก็ลาแล้วเพื่อน อยู่ที่จะเล่าเลือนฝากเพลงมาย้ำเตือน ชวนใจ จากกันไกล แม้เพียงร่างกายแต่ใจคิดไกล เมื่อใจเราซึ้งใจ ร่วมทางในน้ำใจ ไม่มัน คุณเขาไม่อาจทางสายทางเพียงทำได้ความหวังยังทิ้งลายเราตายที่ไม่เสริมชีวิตที่ผ่านพ้น มีลบย่อมมีเพิ่มขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่า รักเราไม่ท้อท้าแต่แม้นาย ให้รักเราละลาย ถ้าใจเป็นของคนผู้ทุกคนตลอดกาล คุณเขาไม่อาจหายสายทางเพียงพันได้ ความหวังยังทิ้งลายเราตายที่ไม่เสริมชีวิตที่ผ่านพ้น มีลบย่อมมีเพิ่ม ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่า ภูเขาไม่พอตั้งแต่แม้นาย ให้รักเราละลาย ถ้าได้เป็นของคน ผู้ทุกคนตลอดกาล ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ